นี่พี่น้อง อืม สวัสดีจ้าแม่ฝนพากินพาทำมาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้แม่ฝนกับพามากินตำกุ้งสดด้วยจ้าพี่น้องตำกุ้งสดแซ่บๆเลยจ้าพี่น้องจ้ามื้อมื้อนี้ก็มีไก่ทอด ปีกบนทอดจ้ะแล้วก็ผักกระเฉดชะลูดน้ำผักบุ้งแล้วก็ผักกาดขาว ผักที่ขาดไม่ได้เลยทุกคน นี่คือบัวแดงของเรา เนี่ยทุกคนเบิง บัวแดง ยางยาวอ่ะดูยาวมาก เนี่ยที่แม่ฝน เพาะปลูกเอง ทุกคนจ๋า มาทุกคนมากินน้ำกันได้จ้าอย่าให้เสียเวลาเลยค่ะ บัวแดงของเราไม่มีหมองว่าง ก็จะถือเอานี่แหละแซ่บๆเนี่ยมากินเลยจ้า ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง อืมบัวแดงของเรา อร่อยเวอร์ กรอบมาก สุดยอดดู บัวแดงปลูกเอง คำยังไง นี่พี่น้อง อืม อร่อยมากอ่ะ ยังกรอบเลยอ่ะอืมว่างตรงนี้แหละ เป็นอายุอัญญะทั้งมัน อายุอัญญะคืออะไร นี่ มีข้าวปุ้นนำ ลืมบอกข้าวเหนียวกับมีมัน โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดความเผ็ด เอาผักพันกุ้ง บัวแดงพันกุ้ง กรอบมากเลยอ่ะ อืม สุดๆมาพี่น้องเพื่อพี่เพื่อน้องคำนี้คำยังไง อันนี้ก็เทศทะลุน้ำ มีน้ำโอเลี้ยงมาพร้อม เย็นชื่นใจ เคยมักผักอันนี้ไหม เขาว่ามันแสบดี มันอ่อน โอ้ยสวยอยู่ อืม ผักบุ้ง ข้างหลังเป็นน้ำตก สุดยอดเลยพี่น้อง ความเผ็ด อืม ตำใส่อีกกระปูหน้า ขนมจีน โอ้เผ็ดมากเลย เผ็ดจนปากแดงเบิด บ่ได้ทาลิปด้วยเนี่ย มันเผ็ด บักพริกยี่สิบเม็ด กุ้งสดลงท้องเลยจ้า อืม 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 สุดยอด อืม คำสุดท้าย คำใหญ่ๆ อืม คำสุดท้ายเด้อพี่น้อง มา อืม เอาล่ะพี่น้องจ้าแม่ฝนก็จะพอแค่นี้ละจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะว่าแม่ฝนจะพากินอิหยังอีกแค่นี้ละจ้าทุกคนบ๊ายบาย